สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนพบกับคุณครูกิฟต์วัชยาบุรานนท์นะคะคุณครูประจำชั้นอนุบาล1/2ค่ะ เด็กๆคะในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนในหน่วยโลกสวยด้วยมือเราค่ะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการลดการใช้ถุงพลาสติกหรือว่าโฟมนะคะเด็กๆทีนี้วันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูกิฟต์นะคะจะมีคลิปนะคะนิทานเกี่ยวกับการ์ตูนนะคะถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวจะให้เด็กๆรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
พวกมนุษย์ไม่สนใจโลกเลยทั้งๆที่ตัวเองอาศัยอยู่บนโลกนี้แท้ๆ เห็นไหมล่ะ กลายเป็นปัญหาโลกร้อนจนได้ ร้อน ร้อน ร้อนเหลือเกิน ทำไมมันร้อนอย่างนี้ ถึงเวลานี้คงไม่มีใครปฏิเสธได้แล้วว่า ไม่รู้จักปรากฏการณ์สำคัญของโลก ที่เรียกว่า ภาวะโลกร้อน หรือที่ทั่วโลกเรียกกันว่า ปรากฏการณ์ global warming ปัจจุบันเราพบว่าพลาสติกเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็จะพบแต่ส่วนประกอบของพลาสติกทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์มือถือ แอร์ พัดลม หรือแม้กระทั่งเครื่องใช้ในครัวเรือน สินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆ โดยส่วนใหญ่แล้วล้วนประกอบจากพลาสติกทั้งนั้น เมื่อพลาสติกเหล่านี้หมดสภาพการใช้งาน ก็จะถูกนำไปทิ้ง ซึ่งหากไม่มีการย่อยสลายอย่างถูกวิธี ก็จะเป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม เพราะพลาสติกกว่าจะย่อยสลายได้ ต้องใช้เวลาเป็นร้อยๆปี คุณลองคิดดูนะครับว่า ในหนึ่งวัน หากมนุษย์หนึ่งคนใช้ถุงพลาสติกหนึ่งชิ้น รวมกันในหนึ่งวัน จะมีถุงพลาสติกเป็นล้านๆชิ้น แล้วคุณลองคิดอีกสิว่า ถ้าในหนึ่งวันมีถุงพลาสติกเป็นล้านๆชิ้น แล้วในหนึ่งปี โลกของเราจะมีถุงพลาสติกมากแค่ไหน ถุงพลาสติกที่เราใช้ ผลิตจากเม็ดพลาสติก จากอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ที่ใช้เพลิงฟอสซิลเป็นวัตถุดิบ การผลิตถุงพลาสติกสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ในปริมาณมากและด้วยต้นทุนที่ต่ำ เมื่อนำมาใช้จะมีอายุการใช้งานสั้น และส่วนใหญ่เป็นการใช้เพียงครั้งเดียว เนื่องจากคุณลักษณะที่เบาบาง และมีปริมาณมาก ปะปนกับมูลฝอยประเภทอื่นๆ จะทำให้การย่อยสลายเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้น ถ้าถามว่า ลดใช้ถุงพลาสติกเกี่ยวอะไรกับโลกร้อน และเราคนเดียวลดหรือไม่ใช้ถุงพลาสติกจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ คำตอบคือ ได้ครับ เพราะต้นเหตุสำคัญคือ90%มาจากมนุษย์สร้างกิจกรรมเผาผลาญเชื้อเพลิง ส่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศมากเกินความสามารถของโลก ที่จะสะท้อนความร้อนจากพื้นโลกออกไปข้างนอกโลกได้ทัน ผลคือ เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศอย่างรุนแรงทั่วโลก ซึ่งล้วนแต่เป็นผลกระทบระดับมหันตภัยทั้งสิ้น ปีที่ผ่านมา ภาคเหนือและภาคอีสานของประเทศไทย ต้องเผชิญกับอากาศหนาวจัด ผู้คนล้มตายจากภัยหนาวนับไม่ถ้วน ขณะที่ภาคกลางประสบปัญหาน้ำท่วมอย่างหนัก อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ภาคใต้ก็เจอกับพายุที่รุนแรงขึ้น ปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งเข้ามาลึกมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถึงแม้ทุกคนจะรู้กันทั่วหน้า ถึงความชั่วร้ายที่แอบแฝงมากับถุงพลาสติก แต่จะมีสักกี่คนที่ตระหนักถึงพิษภัยของมัน ถ้าเพียงทุกคนจะมีจิตใจงามพอ จะคิดถึงสิ่งแวดล้อมกันสักหน่อย เชื่อได้ว่าจะไม่มีใครใช้ถุงพลาสติกกันอีกเลย
มาแบ่งปัน ความรักให้โลกของเรา
เด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้ฟังนิทานเกี่ยวกับการ์ตูนผ้าลดโลกร้อนแล้วนะคะเด็กๆเห็นแล้วเป็นยังไงคะถ้าเราใช้ถุงพลาสติกเยอะๆใช้โฟมเยอะๆเป็นยังไงคะ โลกของเราก็จะเป็นยังไงคะจะร้อนมากๆทำให้ความเป็นอยู่ของเราก็เป็นยังไงคะก็จะเกิดความยากลำบากเพราะฉะนั้นเด็กๆคะ ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ ใช้เยอะมากได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเวลาเราซื้อของเนี่ยถ้าเกิดเราได้ถุงพลาสติกแบบนี้มาเด็กๆอาจจะนำถุงพลาสติกแบบนี้นะคะกลับมา reuse ก็คือถ้ามันไม่เปื้อนมากเด็กๆก็สามารถ เอากลับมาใช้ใหม่นะคะแล้วก็ควรจะใช้ถุงผ้านี่เด็กๆคุณครูกิฟมีตัวอย่างถุงผ้าให้เด็กๆดูด้วยแบบนี้ค่ะ นี่คุณครูกิฟมีถุงผ้านะเวลา เราจะไปไหนนะคะเราซื้อของเราก็อาจจะบอกแม่ค้าบอกว่าไม่เอาถุงค่ะอย่างเช่นเราซื้อผลไม้เราก็ใส่ในถุงของเราเลยถุงผ้าของเราเลยนะคะใส่ไปใส่ของไป ใส่ของไปเลยนะคะพอเสร็จแล้วเราก็เอาซื้อของมาแล้วก็เอาของออกจากถุงผ้านะคะแล้วเราก็เก็บถุงผ้าไว้ใช้ได้อีกนะคะซึ่งเป็นการลดโลกร้อนด้วยนะคะเด็กๆทีนี้นะคะเด็กๆก็พอจะรู้แล้วนะคะวิธีการลดโลกร้อนนะคะทำอย่างไรได้บ้างเด็กๆก็ช่วยกันดูแลโลกของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกิฟต์ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ